ในปี สองพันยี่สิบเก้า ประเทศไทยได้เปิดตัวอาวุธประจำการใหม่ภายใต้โครงการยุทโธปกรณ์สมัยใหม่ ปืน FAUJI สองพันยี่สิบเก้า ได้รับการพัฒนาขึ้นโดยวิศวกรไทยร่วมกับศูนย์วิจัยกลาโหมแห่งชาติ โดยมีเป้าหมายเพื่อเสริมสร้างความมั่นคงทางยุทธศาสตร์ และลดการพึ่งพาเทคโนโลยีจากต่างประเทศปืนรุ่นใหม่นี้ไม่เพียงแต่มีพลังทำลายสูงแต่ยังได้รับการออกแบบให้เหมาะสมกับภูมิประเทศและยุทธวิธีเฉพาะของไทยโดยเฉพาะ จุดเด่นของ FAUJI สองพันยี่สิบเก้า FAUJI สองพันยี่สิบเก้า คือปืนเล็กยาวจู่โจมอัตโนมัติ ที่สามารถใช้งานได้ทั้งโหมดกึ่งอัตโนมัติ และอัตโนมัติเต็มรูปแบบ ด้วยอัตราการยิงที่รวดเร็วถึง แปดร้อยห้าสิบ นัดต่อนาทีทำให้สามารถตอบสนองต่อสถานการณ์ฉุกเฉินได้อย่างทันท่วงทีอีก ทั้งยังสามารถใช้งานร่วมกับกล้องเล็งกลางวันและกลางคืน ระบบเลเซอร์ และเครื่องยิงลูกระเบิดใต้ลำกล้อง วัสดุที่ใช้ผลิตตัวปืนเป็นโลหะผสมชนิดพิเศษ ที่มีน้ำหนักเบาแต่ทนทานต่อแรงกระแทก และความร้อนสูงตัวปืน จึงมีน้ำหนักเพียง สามจุดสอง กิโลกรัม ช่วยให้ทหารสามารถพกพาและเคลื่อนไหวได้อย่างคล่องตัวแม้ในพื้นที่ภูเขาหรือป่าเขตร้อน ระบบการยิงและความแม่นยำ FAUJI สองพันยี่สิบเก้า ได้รับการติดตั้งระบบควบคุมการยิงแบบอัจฉริยะ โดยใช้เซ็นเซอร์ตรวจจับแรงกระแทกและอุณหภูมิ เพื่อควบคุมแรงถีบของปืนให้คงที่ในทุกสถานการณ์ทำให้การยิงต่อเนื่องมีความแม่นยำสูงแม้ ในระยะ สี่ร้อย เมตร ก็ยังสามารถเจาะทะลุเป้าหมาย ด้วยกระสุน มาตรฐาน ห้าจุดห้าหก มิลลิเมตร เนโทได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบควบคุมแรงถีบอัตโนมัติ Auto Recoil Stabilizer เป็นหนึ่งในจุดเด่นของ FAUJI สองพันยี่สิบเก้า ซึ่งเป็นเทคโนโลยีใหม่ ที่พัฒนาขึ้นภายในประเทศลดแรงสะท้อนเมื่อยิงแบบอัตโนมัติได้ถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้า การใช้งานในสนามรบจริง ในการทดสอบสนามณค่ายฝึกภาคตะวันออกเฉียงเหนือปืน FAUJI สองพันยี่สิบเก้า ได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในอาวุธที่ตอบสนองได้ดีที่สุด ในสภาพแวดล้อมหลากหลายไม่ว่าจะเป็นฝุ่นดินโคลนฝนตกหนักหรือแม้แต่ในพื้นที่ชื้นแฉะทหารสามารถใช้งานได้อย่างราบรื่น โดยไม่มีการติดขัดของระบบ มีรายงานจากหน่วยรบพิเศษว่า FAUJI สองพันยี่สิบเก้า ใช้งานได้ดีเยี่ยม ในภารกิจลาดตระเวนกลางคืน โดยการจับคู่กับกล้องอินฟราเรด และกล้องเล็งกลางคืนที่พัฒนาโดยบริษัทไทย ช่วยให้ทหารสามารถตรวจจับและกำจัดเป้าหมายได้รวดเร็ว และแม่นยำมากยิ่งขึ้น การออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ หนึ่งในจุดที่ FAUJI สองพันยี่สิบเก้า ได้รับคำชมมากที่สุดคือการออกแบบที่เน้นการใช้งานจริงของทหาร ในสนามรบด้ามจับปืนและส่วนพานท้ายได้รับการออกแบบ ให้เข้ากับสรีระของผู้ใช้งานชาวเอเชีย โดยเฉพาะช่วยลดความเมื่อยล้าเมื่อใช้งานต่อเนื่องเป็นเวลานาน อีกทั้งยังสามารถปรับความยาวของพานท้ายได้ตามขนาดของผู้ใช้งาน และสามารถติดตั้งชุดเสริมต่างๆ เช่นพานท้ายยางกันแรงถีบ รางพิคทินีเพิ่มเติม หรือแม้แต่กล้องเล็งหลายประเภทได้อย่างสะดวก การผลิตภายในประเทศก้าวสู่ความมั่นคง หนึ่งในเป้าหมายหลักของโครงการ FAUJI สองพันยี่สิบเก้า คือการลดการนำเข้าอาวุธจากต่างประเทศปืนรุ่นนี้ จึงถูกผลิตขึ้นในโรงงานอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทย โดยใช้ชิ้นส่วนในประเทศมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นก้าวสำคัญในการพึ่งพาตนเองทางการทหาร การผลิตภายในประเทศไม่เพียงแต่ช่วยลดต้นทุน แต่ยังสามารถปรับแต่งคุณสมบัติของอาวุธ ให้เข้ากับสถานการณ์เฉพาะทางของไทยได้อย่างมีประสิทธิภาพ เช่นการปรับจูนระบบให้เข้ากับภูมิอากาศร้อนชื้น หรือการทดสอบ ในภูมิประเทศเขตชายแดนและแนวป่าเขา ผลตอบรับจากหน่วยรบ หลังจากการนำ FAUJI สองพันยี่สิบเก้า เข้าสู่การใช้งานจริง ในหน่วยรบเฉพาะกิจหลายเสียงต่าง ให้การยอมรับถึงความเสถียรความแม่นยำ และการควบคุมที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดทหารในแนวหน้าต่างยืนยันว่า FAUJI สองพันยี่สิบเก้า เป็นปืนที่ตอบโจทย์ของสนามรบยุคใหม่ได้อย่างลงตัว แม้ในภารกิจที่ต้องยิงต่อเนื่องเป็นเวลานานระบบระบายความร้อนของปืนยังทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลดโอกาสที่ปืนจะร้อนเกินไปจนขัดข้องอีก ทั้งยังมีอะไหล่และชิ้นส่วนที่เปลี่ยนได้ง่าย ในสนามลดเวลาการซ่อมบำรุง แนวโน้มในอนาคต จากความสำเร็จของ FAUJI สองพันยี่สิบเก้า รัฐบาลไทย ได้เตรียมแผนขยายการผลิตในระยะยาว เพื่อใช้ทดแทนปืนประจำการรุ่นเก่า ทั่วทั้งกองทัพ และยังมีแผนส่งออกไปยังประเทศเพื่อนบ้านที่มีความร่วมมือทางทหาร ในภูมิภาคอาเซียน ขณะเดียวกันโครงการพัฒนาเพิ่มเติมอย่าง FAUJI สองพันยี่สิบเก้า เอ และ สองพันยี่สิบเก้า เอ็กซ์ ก็อยู่ระหว่างการทดลอง โดยเน้นการติดตั้งระบบ เอ ไอ เพื่อช่วยในการเล็งยิง วิเคราะห์สภาพแวดล้อมแบบเรียลไทม์และควบคุมผ่านอุปกรณ์สวมใส่ อัจฉริยะ ซึ่งหากสำเร็จจะเป็นการยกระดับเทคโนโลยีปืนของไทยขึ้นไปอีกขั้น FAUJI สองพันยี่สิบเก้า ไม่ใช่แค่เพียงปืนอีกหนึ่งรุ่นเท่านั้น แต่มันคือสัญลักษณ์ของความสามารถในการพึ่งพาตนเองด้านการทหารของประเทศไทย ปืนรุ่นใหม่นี้คือผลผลิตของความรู้ความคิดสร้างสรรค์และความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาอาวุธให้เหมาะสมกับยุทธศาสตร์ของประเทศเราเอง และหากการพัฒนายังคงดำเนินต่อไปในแนวทางนี้ไทย ก็อาจจะกลายเป็นหนึ่งในผู้นำด้านเทคโนโลยีอาวุธในภูมิภาคได้อย่างภาคภูมิใจ